สวัสดีจ้าวันนี้จะมาทบทวนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะจ๊ะ สมมุติว่าโจทย์ให้เศษส่วนมาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาเรียงลำดับกันเลยไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน จึงจะนำมาเรียงลำดับได้ ทีนี้วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากัน สิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้คือการหาคอรอนอ นี่นักเรียนก็จะเห็นความจำเป็นว่าทำไมเราถึงต้องเรียนคอรนอนะ คอรนอที่เราจะมาหาเราต้องดูว่าตัวส่วนคือ สาม สี่ หก และ สอง ดังนั้นเราก็ตั้งคอรนอว่า สาม สี่ หก สอง ทีนี้ตัวเลขมหัศจรรย์ที่นำมาใช้ในการหาคอรนอคือ สอง สาม ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นตัวแรกคอรนอนักเรียนต้องนักเรียนจำได้นะว่าต้องหารได้อย่างน้อยสองตัวนะ ก็คือถ้าครูเอาสอง สองหารสามหารไม่ได้ใส่สามตั้งไว้ เอาสองหารสี่เหลือสอง เอาสองหารหกเหลือสาม เอาสองหารสองเหลือหนึ่ง ทีนี้จะเอาอะไรอีกล่ะที่หารได้อย่างน้อยสองตัว ครูก็เอาสาม สามหารสามเหลือหนึ่ง สามหารสองหารไม่ได้ใส่สองตั้งไว้ สามหารสามเหลือหนึ่ง แล้วก็หนึ่งก็คือเหลือหนึ่ง ทีนี้คอรนอเราจะเอาทั้งแถวหน้าแล้วก็แถวล่างมาคูณกัน นั่นคือสองคูณสามเป็นหก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นคอรนอของตัวนี้ก็คือเลขสิบสองนะจ๊ะ ทีนี้วิธีทำก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็นสิบสอง ทำให้ตัวส่วนทั้งหมดกลายเป็นสิบสองให้ได้ เราก็มาดูว่าสามคูณอะไรได้สิบสอง โอเคดีมาก สามคูณสี่ได้สิบสอง ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ต่อไปสี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณสามได้สิบสอง ก็ต้องเอาสามมาคูณทั้งเศษและส่วนหกคูณอะไรได้สิบสอง หกคูณสองได้สิบสอง ต่อไปสองคูณอะไรได้สิบสอง สองคูณหกได้สิบสอง เอาละทีนี้มาดูต่อ สี่คูณสองเป็นแปด แล้วก็หนึ่งคูณสามเป็นสาม แล้วก็ห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วก็หนึ่งคูณหกเป็นหก ทีนี้จะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วคือ สิบสอง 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 และ สิบสอง ทีนี้ก็จะดูว่าโจทย์ให้เราเรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามาก สมมุติว่าครูเอาแบบน้อยไปหามากนะ น้อยไปหามากก็คือสามส่วนสิบสองใช่ไหม เราไม่เอาสามส่วนสิบสองมาเขียน เราเอาหนึ่งส่วนสี่มาเขียน จากนั้นอะไรอีก หกส่วนสิบสอง เราไม่เอาหกส่วนสิบสองมาเขียน เราเอาหนึ่งส่วนสองมาเขียน ต่อไปค่ะ แปดส่วนสิบสอง เราก็เขียนสองส่วนสาม และสุดท้ายก็คือ สิบส่วนสิบสอง เราเขียนห้าส่วนหก โอเค ไปทบทวนดูนะ นี่คือการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก